To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ให้ พี่เปิดไมค์แล้วกัน
ศัตรูไปด้วยกัน
จะได้ บอก
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
อ้าว
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
First blood.
ผมมา
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
เวทโอ้โหเฮียกูเพิ่งเห็น
ทุกอย่างมันช่าง แปลกไปหมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
เฮีย
You have been defeated.
แล้วฟอเรนแม่งออกด้วย
Dragon has been defeated.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น้องฟาร์มป่ารอดิ ป่าเรายังไม่อยู่อ่ะ ฟาร์มได้ปะ ป่ามันเอาป่าไปเดินตามไฮยาเตะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
ชิวพี่ชิวแก้วชิวทุกตา
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
An ally has been defeated.
Slayer has been
กูสังหรณ์ใจตั้งแต่มันกดฟอเรนมา
ถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน
เขากดขอกันมันก็ไม่กด ให้เพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่น่าจะมาแล้วแหละ เดินเองละ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ตีมี่ เลือดเหลือน้อยแล้ว
พลังแห่งสัตว์ป่า พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
Enemy ultimate.
เด็กดี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down. Enemy double kill.
เนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไอ้ฟอเรนมันมายังวะเหี้ย กี่ดาวแล้วพี่ คอมสาม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่อะไรสัก
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ก็เลยมันมายังวะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
แต่มันเดินอย่างนั้นมันก็น่าจะมาแล้วนะ ไอ้โบบาลอนไอ้เหี้ยโบบาลอนเข้าป่าเพื่อนเรา น้องน้องน้อง
ทุกอย่างมันช่าง
โบบาลอนเอาบูไปปะเอาบนไหนไปปะ
แปลกไปหมด
พี่มีจับพี่มีจับ
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เล่นเลยเล่นเลยพี่มีจับ
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ไอ้สัสล้อหลอกไปก่อนล้อหลอกไปก่อน
Has been defeated.
ล้อหลอกไปก่อน ที่นี่เปรี้ยวเอาดิเอาดินี่ มาว่ะ มันมาเติมอ่ะน้อง ยื้อรอให้ยาเตะยื้อรอให้ยาเตะมันจับแล้ว
You have been defeated. An enemy has been defeated.
มันจับแล้วฮายาเตะเล่นสบายอยู่ชุบแล้วด้วย ชุบแล้วชุบแล้ว มันจับแล้วชิว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเฮียกูสาพลิก
Ultimate.
Dark Slayer has been defeated.
แก ทั้งหมด คือเหยื่อของฉัน
กูฮิวฮายาเตะไม่ทัน
Down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
มาพี่ไปน้องพี่ไปพี่มีจับ
Defeated.
พี่มีจับพี่มีจับ ทันปะวะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ทีมี่มาทีมี่มา
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ทีมี่ออกเวทไอ้เหี้ยทีมี่อาโกนี่เฮ้ยน้องแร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 งจัด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ทุกอย่างมันช่างแปลกไปหมด ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
อย่างนี้ตายนะ
私の歌に惑わされたのかしら。
พี่จับแล้ว ให้มันชุบล่อให้มันชุบไป
ป้อมเลน Dark ของเรา
ทีมี่ชุบแล้วนะทีมี่ชุบแล้วทีมี่ชุบแล้ว
Ultimate.
เฮียกูได้ฆ่าใช่ไหม
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
กันอยู่กันอยู่ โปกไปเพื่อนโปกไป สวย
Double kill.
นี่คีล่ามา จับแล้วจับแล้ว สวยน้อง สวยน้อง สวย
Onslaught.
เฮียอารัมแบกเข <laughs> อารัมแบกเข เฮียอารัมคิวไม่พัก ดี อารัมกูมาแค่นั้นแหละ เฮ้ยฟอร์เรนให้ฟอร์เรนกูข้างเลยอะ
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
ฟอร์เรนข้างจัด มึงจะฟาร์มก่อนไหมเพื่อน
An ally has been defeated.
มันชุบแล้ว เฮียจับแล้วมันจับแล้ว
An enemy has been defeated.
จับแล้วเอา
Bloodbath.
เหล่าแกะ น้อยในโรงเชือด
Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated.
ไอ้คีร่าจะตายแล้ว
Enemy double kill.
ไม่ไหวถอยนะเว้ยน้อง
Enemy triple kill.
งานไส้ โอ้โหมึงจะเวทแม่งเวทห้าเลยวะ ประเด็นอะ กลัวกันกลัวกายภาพมากันใครวะ
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ ขอแรงหน่อย พลังแห่งสัตว์ป่า
ถ้ามันชุบต้องโถมเลยอะ เอาโบบาลอนก่อนอย่างแรก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาง่ายสุดต้องเอาออเรเตอร์ไป
あたしの歌に惑わされたのかしら。
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
แม่งก่อน เรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้ยเฮีย
You have been defeated.
สวยสวยจัดเลย
Enemy has been defeated.
ไอ้เฮียแต่มันมาสองตัวน้องโบบาลอน
An enemy has been defeated.
มา พอลินยังไง
Enemy
เรียบร้อยไอ้เฮีย พอลินยังไง
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เฮียแล้ว ว่างามไส้แล้วแหละ
Your tower has been destroyed.
โอ้ไอ้เฮีย งานเข้าแล้ว
Enemy bloodbath.
มีกลิ่น
Ace.
หมดตี้ แพ้เลยนะกูว่า ไม่แพ้ดิโบบาลอน กว่าจะตีเข้ากว่าจะพีป้อมเสร็จ ประมาทไอ้เหี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันไม่ออกถอยวะเพื่อนเอ้ย
Your tower has been destroyed.
พลังแก่พวกเรา
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหไอ้เหี้ย
Prepare for the
เป็นไม่ทันกู
ขอแรงหน่
Enemy onslaught.
ตายดิสัตว์ บอลจะตายแล้วเพื่อนโป๊กหน่อย โอ้โหเชี่ย บอลเลยมันทำเพื่ออะไรวะ
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อ
มึงไหวเปล่าวะ
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
กูว่าหนักไอ้เหี้ยป่ากูหนักจัดเลย แต่นี่จะมาเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ยกูจับให้สวยๆมาก็ได้หมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แปลก ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
รวมตัว
คีร่าโอ้โหเยอะเยอะจัดเลย น้อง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 
อยู่นิ่ง
ตายตายคีร่าตาย
An enemy has been defeated.
แม่งล้ำแม่งไอ้นี่ยัดมั่วจัดเลย อีลินอะล้ำมั่วจัดเลย FC ครับ ขอบคุณครับน้อง
ขอแรงหน่อย
ดาวไปไหน ครับ พี่รีคูดาวพี่ยังไวอะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
พอตีมีดได้ปะมันไส้วะเชี่ย
โจมตี
Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ว่าโบบาลอนเดี๋ยวไอ้เหี้ย เพื่อนไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย
เด็กดี
You have been defeated.
สัตว์เลี้ยงของฉัน
กูขอแค่อย่างเดียวฟอร์เรนมากับกูเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มาทีมึงมากับกูเนี่ยกูจับให้มึงก็ได้แล้วตัวหนึ่งทีเนี่ย ถ้ามันชุบมึงก็ลำต่อตัวอื่นแค่นั้นน่ะ ไอ้เพื่อนที่เหลือลุมไปตัวที่มันเกิดมา มันไม่ตามไงไอ้เหี้ยฟอร์เรนอ่ะแม่งชอบไปแยก เพื่อนเขาไฟกันแม่งไปแยกไปซุ่มอยู่นั่นน่ะ โคตรเสียเวลาไอ้เหี้ย จับให้แต่ที่จะเข้าอะ โถมต้องโถมเลยถ้าเล่นโถมอะต้องโถมเลย
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
Shut down.
ผมต้องโถมพี่ตามอยู่น้องพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่ฮิวอยู่
Enemy has been defeated.
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่ฮิวอยู่ สวย
An enemy has been defeated.
ไปต่อไปต่อ ไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันฟอเรนฟอเรนกูข้างแล้ว
An enemy has been defeated.
ฟอเรนกูข้างจัด ไปจบเลย มันไม่ไหวกับเรา
Executed.
มันมารวมไฟมันก็ชนะแล้วเหี้ยตัวเราชนะขนาดนี้ไอ้เหี้ยมึงไปแยกดันแม่งไม่เสร็จสักทีอะ ไปแยกอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเขารวมกันป่านนี้ชนะแล้วถ้ามันรวมอ่ะ เออแค่นั้นแหละ ใช่ปะล่ะ ตัวเราโกงกว่ามันเยอะ วันนี้ดาวพุ่ง เอ้ย อยู่แล้วอะ แมวเหมียวมาเล่นกับพี่อะดาวขึ้นตลอด ดาวไหลยับอะ10 กว่าดาว10 กว่าตาติดกันชนะมาแล้วไหลแบบไหลยับอะ แล้วจัด MVP ไปแค่นั้นน่ะน้อง ให้มันรู้จัก
ต้องอย่างนั้นเด็กดี
ให้มันรู้จักกันไป ไอ้สกอร์เท่ากันเป๊ะ30 30